สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเองนายหลายคนเดิม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Arknights กันอีกเช่นเคย ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตเนื้อหาของบทที่ สิบสอง และนอกจากเนื้อเรื่องใหม่แล้ว ยังมีระบบการันตีตัวละครสำหรับตู้ Pick Up ใหม่อีกด้วย การทำงานของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกท่านเองนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเรื่อง Pity Rate นี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> มาในการอัปเดตที่จะมาถึงนี้นะครับ ตู้ Pick Up ตัวละครเดี่ยวตั้งแต่ตัวละคร อีเนสเป็นต้นไปนะครับ ทุกตู้จะมีระบบการันตีตัวละครให้ ซึ่งการทำงานของมันนั้นก็คือ ถ้าหากว่าคุณกดกาชาตู้นั้นๆไป แล้วยังไม่ได้ตัวละคร หก ดาวที่อยู่หน้าตู้เลย เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โล หก ดาวตัวต่อไปที่ได้นั้นจะเป็นตัวละครหน้าตู้แน่นอน หรือก็คือการันตีจริงๆของมันนั่นก็คือ สองร้อยห้าสิบ โลนั่นแหละครับ ออกเร็วออกช้าก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมานะครับ ซึ่งระบบนี้สามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อตู้เท่านั้น อ่ะทีนี้ก็จะมีคนมาถามอีกว่าถ้าสมมุติว่ากดได้ก่อนหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ โลล่ะ ตัวระบบการันตีเนี้ยจะยังใช้ได้อยู่ไหม ได้ครับตราบใดที่คุณยังกดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โล เพราะเมื่อคุณได้หน้าตู้แล้วตัวเลขที่อยู่ด้านล่างตรงเนี้ยจะโดน reset ทันที แต่ถ้าหากเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โลเมื่อไหร่ ตัวเลขตรงนี้จะหายไปทันที แล้วแทนที่ด้วยรูปที่ผมเอาขึ้นให้ดูนี่แทน แล้วก็ที่ว่ามาทั้งหมดนี้ใช้ได้เพียงแค่ตู้ Pick Up เดี่ยวเท่านั้นนะครับ ตู้อื่นเป็นยังไงมาก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้ในการอัปเดตรอบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังมีตู้แบบใหม่นั่นก็คือ Kernel Headhunter ซึ่งตู้นี้จะรวมตัวละคร ห้า ดาว หก ดาว ตัวเก่าๆมาให้สุ่มกันในตู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวละครดังกล่าวให้นะฮะ ก็มีตั้งแต่ตัวที่ตั้งแต่เกมเปิดมาจนถึงแฟนทอมนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟอื่นๆ <laughs> ที่ไม่ใช่เซิร์ฟจีนได้เพิ่มมา สอง ตัวนั่นก็คือซูซูดันกับโรซ่า ส่วน ห้า ดาวนั้นก็เหมือนกันครับ ก็มีตั้งแต่เกมเปิดจนถึงตัวของ บี แวก เลยทีเดียว ถามว่าทำไมถึงมีตู้นี้ล่ะ ก็เพราะว่าตัวละครที่ผมให้ดูไปก่อนหน้านี้จะไม่สามารถหาได้ในตู้กาชาอื่นอีกต่อไปแล้วครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องมากดตู้ Kernel เท่านั้น แต่ Recruit ก็ยังหาได้เหมือนเดิมนะ โดยในการกดกาชาแต่ละครั้งนั้น คุณจะได้แต้มฟ้าเอาไว้ใช้ในร้านค้าของแต้มฟ้าได้ ซึ่งในตัวของร้านค้านั้นจะมีตัวละคร หก ดาวและ ห้า ดาวให้หยิบกันเหมือนกับตู้ standard ปกติเลย และตั๋วฟ้าเอาไว้ไปสุ่มในตู้ Kernel อีกทีนึง ซึ่งถ้าใครคิดจะกดหาตู้นี้เพื่อเอาแต้มทองก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ตู้นี้มาได้แต่แต้มฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นเด้อ อ๋อ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงหลังมานี้หลังจากตู้ limited จบไปเนี่ย ตู้ Kernel จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือเราสามารถเลือกตัวละครเพื่อ pick up และหยิบได้จากในร้านค้าทั้งแต้มทองและแต้มฟ้าเลยนะครับ แต่จะไม่ได้มาทุกตัวนะครับ มาเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้น แล้วเรื่อง stack กาชาล่ะจะคิดยังไง คืองี้นะครับ pick up เดี่ยว ตู้ joint และตู้ standard จะใช้ stack ร่วมกัน มีเพียงแค่ สาม ตู้เท่านั้นที่จะคิด stack แยกเป็นของใครของมัน นั่นก็คือตู้ limited ทั้งแบบธรรมดาและ collabo ตู้ Celebration ที่จะเป็นตู้ rate up เฉพาะตัวละคร หก ดาวที่เรายังไม่มี และตู้สุดท้ายนั่นก็คือตู้ล่าสุดตู้ Kernel นั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอธิบายระบบการันตีหวังว่าทุกท่านจะเข้าใจไม่มากก็น้อย ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็แจ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะ ที่มารับชมกันตั้งแต่ต้นจนจบหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ